เนี่ย โอ้โห
เรียบร้อยไม่พูดเยอะ ดูเอา เป็นไงบริเวณนี้ทั้งหมดนะเดี๋ยวเราจะค่อยๆหา เดี๋ยวเราจะเริ่มหาตั้งแต่ ขอบฝั่งจนเข้าไปถึงป่าข้างในครับ วันนี้บรรยากาศก็จะมืดๆหน่อยเหมือนฝนเขาตกไปแล้วอะ วันนี้เราอาจจะโชคดีเจอพระพุทธรูปองค์ใหญ่หรือว่าเราอาจจะโชคดีเจอทองคำ ก้อนใหญ่ๆยี่สิบบาทห้าสิบบาทก็ได้ครับ ความจริงอยู่ห้องผมก็ สบายนะไม่ต้องทำอะไร วันหยุดผมจะอยู่ห้องสบายๆนอนสบายๆดูหนังก็ได้ครับแต่ว่าผมขี้เกียจเนี่ย ผมอยากออกมาใช้ชีวิตมากกว่า ทางโคตรเละเลยสภาพ ขออนุญาตตั้งกล้องเพื่อนๆก่อนนะ ขอตั้งกล้องแป๊บหนึ่งครับ อืม ฝาเบียร์เยอะมากเลย
นี่แค่ตรวจทำอะไรครับ
ครับลุง
ตรวจทำอะไรครับ
อ๋ออันนี้เป็นเครื่องมือหาวัตถุโบราณครับ
อ๋อ
ถ้าลองงี้แสดงว่าใต้ดินตรงนี้มีวัตถุโบราณ
เหรอ
ใช่ครับ นี่ครับบริเวณนี้เป็นบริเวณที่เราเจอ
อ่าเดี๋ยวดูมันเป็นแบบไหน
เมื่อกี้เครื่องร้องอยู่แถวนี้ครับ อ่านี่ ถ้าร้องอย่างนี้แสดงว่าบริเวณตรงนี้มีโลหะอยู่ใต้ดินครับ
อ๋ออ๋อ
อ๋อไอ้นี่เจอแล้วอะไรอะ ถ่านหรือเปล่านี่ น่าจะเป็นตัวนี้แหละที่ว่าร้องอะครับ ใช่ นี่ครับเจอตัวนี้อะไรก็ไม่รู้เนี่ย
เอออย่างนี้ระเบิดระเบิดมันก็ตรวจได้วะเนอะ เนาะ
ครับ
ระเบิดระเบิดก็ตรวจได้เนี่ยเนาะ
ครับ ถ้าโชคดีหน่อยก็เจอพวกของโบราณเจออะไรอย่างงี้ครับ
อ๋อ มันก็ยากนะก่อนบ้านลุงอะปลูกอยู่นู้น มันพังลงไปพังลงไปก็เนี่ยย้าย ย้ายไข่ไข่สามแล้ว ย้ายไปอยู่ข้างในนู่น
อ๋อ
ก่อนบ้านลุงก็อยู่นู่นเนี่ย
แล้ว
ไอ้
แล้วน้ำตรงนี้มันมีมานานหรือยังลุง
มีมานานแล้วมันก็ชอบชอบ ที่มันค่อยพังไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
หมายความว่าที่มันแคบแต่ว่าพอน้ำมันซ้อนแล้วมันกว้างขึ้นกว้างขึ้นงี้เหรอ
ใช่ไอ้ตรงนู้นก็งอกขึ้น
อ๋อ ครับ
ไปหนึ่งตรงนู้นงอกไปเลยแม่ลุงบ้านลุงอยู่ที่นี่
อ๋อ
ลุงมาดูเขาตกปลาตกอะไร
ครับ โอ้โหตะปูนี่เจอเยอะเลยลุง
ไอ้หนูจี้ช้อนมันมันจะดังไหม
ตัวไหนครับ
หนูจี้ช้อนมันจะดังไหม
ดังครับ
โอ้ยงั้น เออ
ทำไมอ่ะ
โอ้ยจี้ช้อนมันก็ดังอย่างนี้จะระเบิดระเบิดก็ดังกันเนี่ยวะเนาะ มันเป็นโลหะ
ถ้าเป็นโล ใช่ครับถ้าเป็นโลหะดังหมดครับ
อืม เนี่ย
เดี๋ยวไปล่าสมบัติต่อก่อนลุง เจอพวกขวางเยอะมากครับ เดี๋ยวเราจะลองเข้าไปล่าหาในป่าดูครับว่าจะมีหรือเปล่า ป่าข้างในนั่นนะครับ Let's go.
แถวนี้เป็นป่าชายเลนทั้งหมดเลยนะครับของแม่น้ำบางปะกง วัตถุโบราณก็ มีมาบ้าง จากที่คุยกับลุงเมื่อกี้ลุงเขาบอกว่าแม่น้ำบางปะกงเนี่ยเมื่อก่อนมันไม่ได้กว้างขนาดนี้ แต่ว่าวันเวลาทำให้ ผนังดินด้านข้างอ่ะมันเริ่มพังลงพังลงแล้วก็ทำให้ แม่น้ำบางปะกงมันกว้างขึ้นกว้างขึ้นจนถึงทุกวันนี้ครับ โอเคเดี๋ยวเราจะลองลาดแถวๆนี้ดู ไปกันเลย โอ้ ทำไมทางเข้าไปมันลำบากแท้วะ ไปลำบากก็ไป ไม่เป็นไรหรอก ตอนนี้เหมือนจะไปต่อไม่ได้ครับเพราะ ทางมันเริ่มตันแล้วอะ เดี๋ยวค่อยๆมุดไปนะ ไม่รู้ลองตีตรงไหนกูขุด ไม่สนใจหรอกว่าจะลองตีตรงไหนตรงจอมปลวกอะไรหรือเปล่าแต่ถ้า ลองตีตรงไหนเมื่อไหร่ผมขุดตรงนั้นนะครับจอมปงจอมปลวกอะไรผมขุดหมดนะครับผมไม่สนใจหรอก ดีนะมันไม่ร้องถ้าร้องตีดเมื่อไหร่ผมขุดเมื่อนั้นนะ เนี่ยโห อย่าให้โมโหนะจ๊ะ โอ้ยป่ารกมากเลย ปลานิล โอ้ไม่ไปดีกว่าลึกเกิน หึ เจออะไรเนี่ย ร้องดังชัดมากเลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลองขุดบริเวณนี้นะ เดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะลอง ใช้พอตเตอร์ สแกนดูกัน ว้าว สวย ทำไมเสียงเงียบไปล่ะ ตรงนี้นะเพื่อนๆ โอเคเดี๋ยวผมจะขุดเลย เอานะเพื่อนๆผมจะเริ่มขุดแล้วนะตรงนี้นะ ขอวงสี่เหลี่ยมไว้ก่อน ทำสัญทำหมายไว้ก่อน เดี๋ยวขอตั้งกล้องดีๆกันครับมันจะได้ขุดง่ายๆหน่อย อะไรอ่ะ ไม่มีอะไรนะ อะไร หายไปแล้วครับ ไม่รู้ไม่รู้ขุดเจออะไร ไหนอะ หายไปไหนเนี่ย อ๋อ <coughs> ขยี้ไปกัน ตรงนี้ครับ มาเดี๋ยวเราจะลองขุดตรงนี้ดู เจอรากไม้ครับ ตอนนี้ผมก็วางสัมภาระทั้งหมดไว้แล้วนะเพื่อที่จะขุดหลุมนี้เพราะผมรู้สึก ว่าหลุมเนี่ยเครื่องสแกนมันร้องดังมาก ตอนนี้ผมก็วางสัมภาระไว้หมดแล้ว โอเคครับขุดกันต่อเลย นี่ครับเพื่อนๆ เห็นไหม ขุดมาเลยอ๋อนี่นี่นี่ไง เดี๋ยวผมถ่ายให้เพื่อนๆดูใกล้ๆนะเนี่ย ว่าแล้วทำไมมันสะท้านมากเลย มันมีเยอะมากเลยครับ ผมจะลองขุดข้างๆนะเผื่อจะมีอีกโอ้นี่ไงนี่ไง ใช่ไหม เนี่ย โอ้โห สวยมากเลยครับ อารามเลยเนี่ย ว้าว แสดงว่า นี่นะ ผมจะถ่ายให้ดูว่า เดี๋ยวผมจะขุดต่อ มันไม่น่าจะมีแค่ชิ้นเดียวเดี๋ยวขุดลงไปอีก เพราะว่าบริเวณนี้ก็เหมือนจะมีเสียงร้องอยู่ อันนี้ผมได้แล้วนะหนึ่งชิ้น เดี๋ยวผมจะวางวางไว้ตรงนี้ก่อน นี่ครับยังมีอยู่นะ เดี๋ยวเราจะขุดต่อไปเรื่อยๆ โอ้นี่เพื่อนๆ นี่ก็ นี่ครับโอ้โหเจอแล้วเนี่ยชิ้นที่สองเห็นไหม เนี่ย ดูสิ สวยมากเลยครับ เนี่ย ได้ทั้งหมดสองชิ้นแล้วนะ ถ่ายให้เพื่อนๆดูเนี่ยสองชิ้นแล้วนะ เป็นทองคำ เฮ้ยทองคำนี่หว่า โอ้ยดินไม่ได้อะไรเลย ก็ยังร้องอยู่นะ ก็ยังร้องอยู่ นี่เพื่อนๆ อู้อันนี้จานเงิน ว้าวอันนี้อันนี้เหมือนเป็นถ้วยเงินแท้เลยนะ ดูสิ โอ้โห สามชิ้นนี้ ราคาเท่าไหร่ครับนี่ โอ้โหสวยมากเลยเดี๋ยวผมจะถ่ายให้เพื่อนๆดูใกล้ๆนะ เดี๋ยวเพิ่งปิดคลิปเดี๋ยวเราเอาวัตถุโบราณไปล้างให้ดู Let's go ไป นี่ครับชิ้นแรก สวยไหมแต่ก็ยังไม่สะอาดเท่าไหร่ นี่ครับชิ้นแรก ที่เราขุดเจอวันนี้ วางไว้ก่อน ชิ้นที่สองก็นี่ ดูดีๆก็สีทองคำนะเนี่ยเหมือนทองคำอยู่นะ เป็นทองคำหรือเปล่าวะนี่ เดี๋ยวลองไปขัดดีๆก่อน นี่ชิ้นที่สองครับ ตัวเล็ก วางไว้ก่อนขออนุญาตวางวางไว้ก่อน ชิ้นที่สามนี่ อันนี้เป็นเงิน เหมือนเงินแท้เลยนี่ โอ้ มี มีตราสัญลักษณ์อะไรเหมือนเป็นของโบราณด้วยนะ เพื่อนๆลองมองตรงกลางเนี่ยมันคือสัญลักษณ์อะไรอะ ใครใครรู้บอกทีเนี่ยสัญลักษณ์ของอะไร อ่ะวันนี้ได้สามชิ้นก็พอใจแล้ว งั้นวันนี้ขอปิดคลิปเท่านี้ครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ